สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประเสริฐยามัน ผู้ชนะเลิศการทดสอบกอรี ในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยมีนายมานิตทองแสง ผู้แทนคณะกรรมการจัดงานให้ความหมายภาษาไทย จากนั้นนายอรุณบุญชม จุฬาราชมนตรี กราบบังคมทูลชีวประวัติของศาสดามูฮัมหมัดโดยสังเขป งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เป็นงานฉลองสำคัญของชาวไทยมุสลิม เพื่อรำลึกถึงเกียรติประวัติ เชิดชูคุณธรรมคำสอน และร่วมกันสดุดีแก่ศาสดามูฮัมหมัด โดยมุ่งมั่นและสร้างความตระหนักในการน้อมนำคำสอน และแบบฉบับอันประเสริฐยิ่งของศาสดามูฮัมหมัด มาเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิต เพื่อให้เกิดความรักและความสงบสุขแห่งมวลประชาชาติ สำหรับงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า ซึ่งสำนักจุฬาราชมนตรี สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด สมาคม มูลนิธิ โรงเรียน องค์กรมุสลิม องค์กรภาครัฐ และเอกชน ร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนำเสนอเกียรติคุณของศาสดามูฮัมหมัด ผ่านนิทรรศการทางวิชาการ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์เอกอัครศาสนูปถัมภก และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยมุสลิมเสมอมา รวมทั้งเพื่อแสดงกิจกรรมอันแสดงถึงศิลปะและวัฒนธรรมอิสลาม ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตมุสลิม ที่บูรณาการกับสังคมไทยมาช้านาน ตลอดจนเพื่อให้เกิดเอกภาพในการบริหารองค์กร ศาสนาอิสลาม ตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายประเสริฐรามัน ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน ทดสอบกอรี ประเภททั่วไปชาย และแก่นางสาว ดารา มูตะศรียะ มูดี ผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรี ประเภททั่วไปหญิง ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายอดัม แวแมะ ผู้ชนะเลิศการประชันเสียงนกเขาชวา และพระราชทานโล่เกียรติคุณ แก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก
ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดีที่ได้มาร่วมในพิธี งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยในวันนี้ การที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงศรัทธาและเจตนารมณ์ที่จะรำลึกถึงเกียรติประวัติอันประเสริฐของท่านนบีมูฮัมมัดแล้ว ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะน้อมนำจริยวัตรอันงาม และหลักธรรมคำสอน ของท่านนบีมูฮัมมัด มาเป็นแบบอย่างและแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วย หากชาวไทยมุสลิมทุกคน พร้อมใจกันประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ และร่วมกันสร้างความรู้ความเข้าใจ ในหลักการของศาสนาอิสลาม อย่างถ่องแท้ถูกตรง ก็จะอำนวยประโยชน์ทั้งแก่ชีวิต ของแต่ละคน และสังคม ประเทศชาติ ซึ่งมีความแตกต่างหลากหลาย อันจะเป็นการสดุดี เกียรติคุณของท่านนบีมูฮัมมัดได้อย่างดีที่สุด ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดงานมาลุกกลางแห่งประเทศไทย ประจำปี ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ณ บัดนี้ ขอให้การจัดงานดำเนินลุล่วงไปด้วยดี และสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ทุกประการ
ต่อจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประสานศรีเจริญ ประธานฝ่ายพิธีการศาสนา อ่านบทร้อยแก้ว วันประสูติองค์พระศาสดา เป็นภาษาอาหรับ จากนั้นนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีนำกล่าวดูอา ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์เป็นภาษาอาหรับ พร้อมอ่านบทสดุดีพระเกียรติคุณ และการประสานเสียงจากคณะกรรมการอิสลามและอิหม่ามประจำมัสยิดต่างๆ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ อาทิ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา ทศมราชามหาวชิราลงกรณ์ โดยจำลองกำแพงและประตูของพระบรมมหาราชวัง ประกอบด้วย สายธารแห่งน้ำพระราชหฤทัย ดุจมหาชลาลัย บรมราชจักรีวงศ์ ฉายภาพพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี โฟโต้บูธ โครงการพระราชดำริที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รวมทั้งนิทรรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการการสร้างความเชื่อมั่นฮาลาลของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์และบริการฮาลาลผ่านแนวทาง สอง เอ ไอ ประกอบด้วย เอ ไอ วัน คือการฝึกฝนและปฏิบัติจริงในทุกมิติของงานด้านฮาลาล ทั้งงานด้านมาตรฐานฮาลาล งานห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญและความเข้าใจเชิงลึกในการกำกับดูแลและพัฒนาระบบฮาลาล เช่นนิทรรศการการสมุนไพรศาสดา จะแสดงตัวอย่างสมุนไพรที่มีการกล่าวถึงในอัลเฮดิตที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามแนวทางของศาสดามูฮัมหมัด เช่นฮับบะตุสซาวดะหรือเทียนดำและอินทผลัม รวมทั้งนิทรรศการความรู้รอบเรื่องมาตรฐานฮาลาลที่มุ่งส่งเสริมความเข้าใจแก่ประชาชนและผู้ประกอบการ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตและธุรกิจอย่างถูกต้อง ส่วน เอ ไอ ทู คือการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการดำเนินงานฮาลาล เช่นการใช้ เอ ไอ ในการสนับสนุน เพื่อให้ระบบฮาลาลสามารถพัฒนาได้อย่างมั่นคง และสอดคล้องกับหลักการศาสนา เช่น นิทรรศการแสดงการติดตามความพึงพอใจ และความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ผ่านแอปพลิเคชัน ฮาลาลรูท เสนอการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมความมั่นใจผลิตภัณฑ์ฮาลาลของผู้บริโภคผ่านกิจกรรมต่างๆ